และในคลิปนี้นะครับนายตึงหนืดจะมาแนะนำวิธีการปรับขนาดตกแต่งไอคอนสำหรับเข้าใช้งานแอปพลิเคชันนะครับให้มันมีขนาดใหญ่เล็กตามที่เราต้องการแบบนี้เลยแอปพลิเคชันไหนที่เราเข้าใช้งานบ่อยๆเราก็ปรับขนาดให้มันใหญ่หน่อยนะครับจะได้กดเข้าใช้งานง่ายๆนะครับและถ้าแต่งดีๆเนี่ยมันก็สวยแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ และนี่ก็คือแอปพลิเคชัน Giga Icon นั่นเองนะครับที่นายตึงหนืดใช้ในการปรับขนาดแอปพลิเคชันที่เราใช้บ่อยๆนะครับให้มันใหญ่เล็กแนวตั้งแนวนอนตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าแอปพลิเคชันนี้เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนายตึงหนืดจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับ และหลังจากที่เราดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการใช้งานกันเลยครับเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันเลยครับ หลังจากกดเปิดเข้าใช้งานครั้งแรกเสร็จแล้วนะครับเราจะอยู่ที่หน้านี้ครับจากนั้นให้เพื่อนๆกลับออกมาที่หน้าจอหลักเลยครับพอกลับออกมาในหน้าจอหลักแล้วนะครับจากนั้นให้เราเรียกใช้งาน widget ของมือถือนะครับซึ่งอย่างในมือถือ Oppo เนี่ยการเรียกใช้งาน widget ก็จะเป็นการรูด2นิ้วเข้าหากันบนหน้าจอหลักนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีเมนูฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาด้านล่างนะครับให้เราเลือกที่หัวข้อ widget ครับ หลังจากเข้ามาในเมนู widget แล้วนะครับจากนั้นให้เราเลือกใช้งาน widget ของแอปพลิเคชัน Giga Icon นะครับมันจะอยู่ด้านล่างหน่อยนะครับตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับจากนั้นให้กดเลือกเข้าไปเลยครับ พอเลือก widget เข้ามาแล้วนะครับเราก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับจากนั้นเขาจะให้เราเลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการเพิ่มไปบนหน้าจอหลักนั่นเองนะครับตรงนี้ผมยกตัวอย่างเป็นแอปพลิเคชัน Facebook นะครับ เรียบร้อยครับพอเลือกแอปเสร็จแล้วเราจะได้ไอคอนเข้าใช้งานแอป Facebook แบบนี้เลยครับจากนั้นให้เรากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นบนมุมขวาบนนะครับ และตอนนี้เราก็จะได้ไอคอนสำหรับเข้าใช้งานแอป Facebook ใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะครับแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเรายังสามารถปรับขนาดของมันได้อีกด้วยนะครับโดยให้เรากดค้างที่ตัวแอปครับ พอกดค้างแล้วเพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์วงกลมที่มันขึ้นอยู่นะครับตรงขอบต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยให้เราเลื่อนปรับขนาดได้เลยครับ ซึ่งเราอยากให้แอปพลิเคชันนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับสามารถเลื่อนปรับได้เลยพอเราปรับขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้แตะบนหน้าจอว่างหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสามารถลองกดเข้าใช้งานได้นะครับมันก็เหมือนเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Facebook ปกติแบบนี้เลยครับ และเราสามารถเพิ่ม widget เข้าใช้งานแอปพลิเคชันแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับโดยเข้าไปที่โหมดเรียกใช้งาน widget แล้วก็เข้าไปที่เมนู widget นะครับจากนั้นก็เลือกที่ widget ของ Giga Icon นะครับ เลือกเข้ามาเลย พอเลือกแล้วก็เลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการเพิ่มนะครับ จากนั้นก็จะได้แอปที่เราเลือกแล้วนะครับเราสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเลือกเพิ่มอีกแอปหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเป็น YouTube แล้วกันนะ หลังจากเพิ่มแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดที่ปุ่มเสร็จสิ้นตรงมุมขวาบนนะครับ จากนั้นพอเราได้วิดเจ็ตสำหรับเข้าแอปที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มาปรับขนาดกันนะครับ โดยการปรับขนาดนะครับ ให้เรากดค้างนะครับ แล้วลากที่ตัวแอปที่เราต้องการปรับขนาดนะครับ จากนั้นก็กดปล่อยนะครับ แล้วมันจะมีสัญลักษณ์กลมๆขึ้นมานะครับ ตรงขอบนะครับ เราอยากเลื่อนปรับขนาดตรงมุมไหนเนี่ยก็ให้เรากดค้างที่สัญลักษณ์วงกลมนะครับ แล้วก็ลากมันแบบนี้เลยพอปรับขนาดไอคอนแอปเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะบนพื้นที่ว่างแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ไอคอนสำหรับเข้าแอปพลิเคชันที่มันใหญ่ๆนะครับ เหมาะสำหรับการตั้งค่าในแอปพลิเคชันที่เราเข้าใช้งานบ่อยๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ และถ้าใครกดติดตามแล้วฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ